หลายๆคนเคยได้ยินแล้วนะคะสำหรับเครื่อง Thermage แต่ว่าสงสัยมีคำถามตลอดเลยว่ามัน Thermage คืออะไรแล้วเหมาะกับใครบ้าง วันนี้หมอดันมีคำตอบมาให้ทุกคนค่ะ Thermage เป็นเครื่อง monopolar อาร์ เอฟ นะคะ เป็นเครื่องพลังงานคลื่นวิทยุนะคะ ที่เป็นแบบขั้วเดียวนะคะ ที่จะช่วยทำให้พลังงานเนี่ยลงไปถึงประมาณ สี่จุดสาม มิลลิเมตร คลื่นความร้อนเนี่ยลงไปเกิด heat ที่ใต้ผิวเรานะคะ คลื่น Thermage นี้ก็จะทำให้พอพลังงานสะสมอะค่ะ ก็จะเกิดความร้อนใต้ผิว ทำให้ผิวเนี่ยมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน คอลลาเจนหดตัว แล้วพอบวกกับความร้อนปุ๊บ ก็เกิดการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ ทำให้ผิวเราเนี่ยยกกระชับขึ้นค่ะ Thermage นะคะเหมาะกับคนที่เริ่มมีริ้วรอยแล้วนะคะ ตั้งแต่ชั้นผิวบนเนาะแล้วก็ต้องการการยกกระชับผิวใบหน้าที่หย่อนคล้อยนะคะ เห็นเป็นก้อน fat เนาะเป็นก้อนไขมันที่มันหย่อนคล้อยลงมาแล้ว การทำ Thermage ก็จะช่วยยกกระชับก้อนไขมันเนี้ยให้มันขึ้นไปได้นะคะ หน้าเราก็จะดูย้อนวัยกลับไป หรือว่าเราจะสามารถทำบริเวณตาก็ได้ ที่จะทำให้ชั้นตาทำให้ผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมีการหดตัวคอลลาเจนสร้างขึ้นมาผิวรอบดวงตาก็จะดูเต่งตึงขึ้นมาบางคนเป็นถุงใต้ตาแล้วไม่ได้อยากผ่าตัดนะคะ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วย Thermage ด้วยค่ะ อีกอันหนึ่งคือบางคนที่มีปัญหาแบบคุณแม่หลังคลอดนะคะ หรือว่าหลังถ้าดูดไขมันมาแล้วแล้วผิวมันไม่ firm มีปัญหาเรื่องแขนที่มันดูใหญ่ต้นแขนต้นขาที่ใหญ่ รู้ไหมว่า Thermage ช่วยได้ด้วยค่ะ ที่จะทำให้ผิวเรากลับมา firm แล้วก็กระชับไขมันจากที่มันห้อยย้อยไป ก็จะดูจัดเรียงตัวใหม่แล้วมันก็จะหดตัวขึ้นมา ผิวที่มันจะห้อยนะคะมันก็จะหดกลับหลังขึ้นมาทำให้สัดส่วนเราอ่ะก็จะกลับมา firm แน่นได้เหมือนเดิมค่ะ ข้อดีของการทำ Thermage นะคะ ก็จะเป็นการยกกระชับผิวได้โดยไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น ผลลัพธ์ก็จะอยู่ได้นาน หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ เราก็จะสามารถใช้ Thermage ในการแก้ไขปัญหาทำให้กรอบหน้าเนี่ยกลับมาชัดเหมือนเดิมทำให้ผิวมันดูหดตัว แล้วก็จากความหย่อนคล้อยมันก็จะกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวเราคุณภาพผิวเนี่ยมันจะกลับมาเด้งได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรือว่ารูขุมขนบางคนอ่ะบริเวณหน้าแก้มกว้าง มีงานวิจัยแล้วว่าการที่เราทำ Thermage จะทำให้ขนาดของรูขุมขนนั้นเล็กลงได้ด้วยค่ะ Thermage เราสามารถทำได้ทั้งตัวเราเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หน้าผากคิ้วยกกระชับรอบดวงตานะคะ ปัญหาหน้าแก้มปัญหาตรงแก้มที่หย่อนคล้อยนะคะ อยากได้กรอบหน้าชัดหรือว่าเหนียง หรือว่าคอนะคะ ริ้วรอยบริเวณต่างๆ อยากทำให้ผิวมันหดตัว แล้วก็บริเวณลำตัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขนหน้าท้องที่หย่อนคล้อย หรือว่าก้นหรือว่าแขนขาต่างๆเนี่ยเราจะสามารถใช้ Thermage ในการแก้ไขปัญหาได้หมดเลยค่ะ จะบอกว่าทั้งสองเครื่องนี้มีหลักการทำงานที่แตกต่างกัน ลงผิวในคนละชั้นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ามีปัญหาแบบไหนต้องการแก้ปัญหาเรื่องไหนมากกว่ากัน หมอตาลก็จะเป็นคนดีไซน์ แล้วก็เลือกเครื่องให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะคะ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยเหมาะสมมากที่สุด แล้วก็เห็นผลลัพธ์มากที่สุดนั่นเองค่ะถ้าใครนะคะอยากรู้ว่าตัวเองควรจะใช้ Ulthera หรือว่าใช้ Thermage หรือว่าจะร้อยไหม อยากทำวิธีไหนในการปรับรูปหน้านะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอตาลได้ที่คลินิกได้เลยค่ะ